ขาดทุนนะครับผมก็ไปเรื่อยๆนะผมอย่าไปยอมอย่าไปยอมแพ้มาแล้วผม คูณสาม ถือว่าเอาเป็นอ้าวเรียบร้อยผมเรียบร้อย หนึ่งพันแปดสิบ บาทถือว่า ยังเป็นขั้นต่ำของนักปั่นสล็อตนะครับผมมาแล้วครับผมมาแล้วครับผมมาแล้วผม หนึ่งพันหนึ่งร้อย คูณหกนะผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาชม Channel นักปั่นสล็อตโนหนึ่งกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้อยู่กับหน้าเว็บค่าย PGLAND แปดแปดแปด เหมือนเดิมนะครับคลิปนี้ อี พี นี้บอกก่อนนะครับจากที่โม้ไป อี พี แรกของ Channel นี้นะครับผมที่บอกว่าเกมที่แตกโหดแตกดุเดือดที่สุดของค่าย pg นะครับผมคือเกม Bikini นะครับผมของค่าย pg ครับผมกับเว็บ pgland แปดแปดแปด นี้เลยนะครับผมและเพื่อการไม่เสียเวลาผมจะพากันไปดูนะครับว่าเกมนี้ผมจะโม้หรือเปล่าว่าการแตกโหดแค่ไหนนะผมวันนี้ผมเตรียมงบมาทั้งหมด ห้าพันเจ็ดร้อยหก บาทนะครับผมและวันนี้เราจะหมุนกันไปยาวๆที่เบ็ดละห้าสิบ บาทกับ auto ยาวๆกันไปเลยนะครับผมยาวๆกันไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับมาลุยกันเลยนะครับผม บอกเลยว่าอ้าวเรียบร้อยผมเรียบร้อยครับผมไม้แรกครับผมไม้แรกก็ไปแล้วเก้าร้อยกว่าบาทกับเป็นห้าสิบบาทนะครับผม bet ละห้าสิบบาทแตกทีละเก้าร้อยกว่าบาทนะครับผมอย่าลืมนะครับผมเว็บนี้นะครับใครสนใจมาเล่นด้วยกันได้ครับ pgland แปดแปดแปด นะครับผม เรียบร้อยเรียบร้อยไหม บอกเลยครับว่าเกมนี้ถ้า scatter เข้านี่โคตรจะสุดใจสุดคุ้มเลยนะครับผมเกมนี้ค่อนข้างที่จะแตกยากนะผมแต่ถ้าได้แตกแล้วรับประกันว่า คูณสิบคูณยี่สิบแน่นอนนะผมใครที่มีงบน้อยนะครับผมมาปั่นตังเกมนี้ได้ห้าร้อยสี่สิบบาทนะผม เป็นละห้าสิบบาทแตกเกือบพันนะครับผมแตกได้รอบนึงนะครับผมมาดูกันว่าคลิปนี้จะ ได้ทุนหรือได้กำไรหรือขาดทุนนะครับผมมาบิกินี่นะครับผมเรียบร้อยผม scatter scatter มา ยาวๆกันไปก่อนนะผมเผาหัวกันไปเรื่อยๆหัวคลิปนะผม bet ห้าสิบบาทจะยาวกันไปก่อนนะผมใครที่เคยเล่นเกมนี้ผมฝากคอมเมนต์มาด้วยนะผมตามสไตล์ของแต่ละคนนะคลิปนี้ผมจะปั่นเป็นแนวทางให้ทุกคนได้ดูนะครับว่าการแตกของบิกินี่เป็นยังไงที่ผมได้กล่าวไปคลิปแรกๆนะครับผมว่าการจ่ายของ บิกินี่ค่าย pg โหดแค่ไหนนะผมเอาเป็นว่าห้าสิบบาทจะยาวๆไปก่อนแล้วจะดูกำไรกันตอนท้ายว่าจะจบที่เท่าไหร่นะครับผมมาใครที่ยังไม่มี user นะครับเข้ามาสมัครกันได้เข้ามาเล่นกันได้ที่ที่ผม add ไลน์ไว้ตรงกลางเลยนะครับ แอท พี จี แลนด์ แปดแปดแปด วี หนึ่ง นะครับอย่าลืม add นำหน้าด้วยนะครับกับเว็บ pgland แปดแปดแปด นะครับผมมาอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่อง Channel นักปั่นสล็อตโนหนึ่งด้วยนะครับผมเพื่อให้เป็นการเสียเวลาลุยๆกันไปก่อนยาวๆนะครับผมและใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรปั่นเกมอะไรให้ดูเป็นแนวทางนะครับผมคอมเมนต์กันได้ด้านล่างนะครับผม ก็จบไปกับสามสิบ auto นะครับผมก็ถือว่า เบาๆกันไปก่อนนะผม เกมนี้ผมจะขอบอกก่อนเลยนะครับว่าเป็นการคูณที่ค่อนข้างเยอะนะครับผม คูณหนึ่งคูณสองคูณสามด้านบนนี่คือ สิ่งสำคัญเลยนะครับผมและส่วนมากตามสไตล์ที่ผมได้บอกไปแล้วว่าเราจะค่อยๆเพิ่มไปนะครับผม เราขอเพิ่มมาสักยี่สิบห้าบาทนะครับผม เกมนี้ค่อนข้างที่จะแตกยากอะยอมรับนะค่อนข้างที่แตกแต่ถ้าได้แตกแล้วสะใจนะครับผม มาเดี๋ยวจะหาว่าโม้ลือกันไปก่อน แต่เอาง่ายๆคือ scatter ถ้าได้มาครบนะครับผมถ้าเราหมุน ถ้าเราหมุนนะครับผมมันจะเลื่อนเลื่อนตัวคูณให้เราเต็มนะครับจะได้ช่องไหนก็แล้วแต่จะได้หนึ่งได้สองแล้วแต่มันจะคูณให้เราเต็มนะครับผม แต่ไม่รู้ว่านัดนี้เราจะได้ scatter มาโชว์ท่านผู้ชมหรือเปล่านะครับผม ยาวๆกันไปก่อนตอนนี้ มากับงบวันนี้นะครับผมถือว่า ประมาณนี้ครับผมการปั่นของบิกินี่นะครับผมค่อนข้างที่จะจะแตกยากแต่เราก็รอจังหวะที่แตกนะครับผมมันจะคุ้มค่าสักแค่ไหนไปดูกันเลย มา ตามสไตล์ช่องคูณนะผมคูณสี่คูณห้ามีหมดนะครับผมแตกครั้งละ เจ็ดแปดร้อย นะครับผม สำหรับคนที่มีงบและพร้อมที่จะแบบปั่นต้นทุนนะครับผม เกมนี้เลยนะครับผม ถ้าคลิปนี้นะผมถึงร้อยไลค์ผมจะปั่น bet ละร้อยยาวๆจนกว่าจะได้ scatter นะครับผม ถ้าถึงนะผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับมาครับ scatter มาแล้ว scatter เข้าไหมเข้าไหมเข้าไหมครับผมเข้าไหมผ่านไปอืมผ่านไปจริงๆครับผม ค่อนข้างได้ยากนะครับผม แต่เราหวังแตกก็พอเป็นกำไรแล้วนะผมถ้าได้แตกรอบนึงครับผมสองร้อยกว่าบาทนะครับผม ยิ่งเราลงเยอะเราก็ได้กลับมาเยอะ อยู่แล้วนี่คือสิ่งถูกต้องนะครับผม ยาวๆกันไปก่อนเลยแล้วกันนะครับผม ตอนนี้เราก็ขาดทุนนะครับผมเดี๋ยวจะรอดูว่า ถ้าได้แตกสักรอบหนึ่งจะ อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับผมมาแล้วผมไม่เรียบร้อยครับผมรางวัลก้อนโตผมไม่แน่ใจว่าคูณเท่าไหร่นะครับผมพันหกนะครับผมแตกไปรอบหนึ่งนะครับผม พันหกนี่คือเบาๆนะครับผมราคาขั้นต่ำเบาๆนะครับผมเกมนี้คูณสามนะครับผมอืมได้คูณสามไปนะครับผมมา เพิ่มไปนะครับผมเพิ่มไปนะผมตามสไตล์เลยครับผมนักปั่นสล็อตโนหนึ่งไม่ยอมแพ้นะครับผมเพิ่มไปเรื่อยๆตอนนี้อยู่ที่ bet ละร้อยแล้วนะครับผม จะจบที่ bet เท่าไหร่นะครับผม มาฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นักปั่นสล็อตโนหนึ่งด้วยนะครับ bet ละร้อย bet ละร้อยจะเป็นยังไงนะครับผม ตอนนี้อยู่ที่ ห้าพัน กว่าแตกไปร้อยแปดสิบนะครับผมอ้าวเรียบร้อยเรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหม scatter scatter ส ยอมรับจริงครับผม แตกแตกยากครับ scatter นี่เข้ายากจริงๆนะครับผม ต้องรอจังหวะจริงๆต้องปั่นมีเวลาจริงๆครับผม มาเอาไปคร่าวๆก่อนนะผม ตอนนี้แตกอยู่ที่ร้อยหกสิบกว่าบาทอยู่นะผมที่สองสามร้อยนะผม หลักพันเข้ามาแวบๆนะผม ยาวๆกันไปก่อนนะผม อย่าลืมนะครับใครที่สนใจอยากมาเล่น เว็บเดียวกันนะครับผม add ไลน์นะผม add นำหน้านะผม pgland แปดแปดแปด วี หนึ่ง นะครับผมมี วี หนึ่ง ด้วยนะครับผมที่ผมแปะไว้กลางคลิปเลยนะผม มา ร้อยยี่สิบบาทนะครับผม หมุนมือนะครับตอนนี้ครับผมไม่ทันใจนะผม ยาวๆไป หมุนไม้ไม่ได้ก็หมุนมือนะผม ตามสไตล์เลยผมส่วนมากผมก็จะ auto ไปผมขี้เกียจหมุนมาแล้วโอ้โห scatter มาบ่อยนะผม มาบ่อยแต่ไม่แวะให้เลยจริงๆนะผมโอ้โหมาคูณสามสองร้อยสิบบาทนะผม ได้ไม่เต็มที่นะผมไม่รู้ว่าคลิปนี้ คลิปนี้จะเลียวแค่ไหนได้ไม่เต็มที่เหมือนกันนะผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมถ้าใครชอบใจอยากเห็นการแตกของการแตกโหดของเอ่อ เกมนี้นะผมคอมเมนต์นะครับกดไลค์มาครับผม เดี๋ยวจะจัดให้นะผม scatter มาบ่อยมากครับเข้าบ่อยมากครับผม แต่ไม่โดนเลยนะผม วันนี้โชคไม่เข้าข้างนะผม ใจจริงอยากจะมาโชว์อ่า scatter แล้วก็การแตกคูณของบิกินี่นะครับผม ไม่เข้าเลยนะผม อันนี้ก็ ขาดทุนนะครับผมก็ไปเรื่อยๆนะผมอย่าไปยอมอย่าไปยอมแพ้มาแล้วผม คูณสามแตกไปพันเจ็ดนะครับผม แตกไปพันเจ็ดถือว่า ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ bet ละหนึ่งร้อยบาทนะ มา ยาวๆคงที่ที่หมุนเองนะผมที่ bet ละหนึ่งร้อยบาทไปก่อนนะผม เอาเป็นว่าผมจะปั่น bet ละร้อยจนกว่าจะได้กำไรนะผม ถ้าไม่ได้ก็ปล่อยขาดทุนเลยนะผมร้อยสี่สิบบาท ยาวๆกันไปก่อน bet ละหนึ่งร้อยบาทนะผมใครที่อยากให้เล่นเกมอะไรนะผมฝากคอมเมนต์ด้านล่างนะผม ผมจะปั่น ให้ดูนะครับผม มา ถือว่าเอาเป็นอ้าวเรียบร้อยผมเรียบร้อยพันแปดสิบบาทถือว่า ยังเป็นขั้นต่ำของนักปั่นสล็อตนะครับผมมาแล้วครับผมมาแล้วครับผมมาแล้วผม หนึ่งพันหนึ่งร้อย คูณหกนะผมแตกไปเท่าไหร่ หกพันหกร้อย ครับผม รางวัลก้อนโตเข้าเรียบร้อยครับผมเอาเป็นว่าถือว่าจังหวะได้พอดีนะผมเบ็ดละร้อยแล้ว แตกพอดีนะผมคลิปนี้น่าจะเป็นแตกก้อนนี้นะผมยังไงนะฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าใครอยากเล่นเกมอะไรฝากคอมเมนต์ด้านล่างอาจจะเป็นการแตกของวันนี้นะครับผมถ้าใครอยากให้เห็นแตกเอ่อซูเปอร์เยอะขนาดไหนก็ฝากคอมเมนต์นะครับผมแล้วก็อยากให้เล่นเกมไหนคอมเมนต์กันด้านล่างได้เลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ channel นักปั่นสล็อตโนหนึ่งด้วยและก็ add ไลน์มาได้เลยที่ แอท พี จี แดน แปดแปดแปด วี หนึ่ง นะครับผมที่ผมแปะไว้กับคลิปสำหรับคลิปนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม